เฮ้ย นั่นมันเจ้ากวาง เฮ้ย อย่าทำอย่างนั้นเลยนะ มันไม่ดีหรอก เชื่อสิ เฮ้ย ทำไมนายอ่ะมัวแต่นอนอ่ะ เฮ้ย ไม่รีบไปทำฟาร์มอ่ะ ลุกได้แล้ว เร็วเข้าอะเฮือ get up ลุกขึ้น เอ้ย ไม่มีเวลาแล้วนะเว้ย ได้เวลาไปทำฟาร์มอ่ะ เฮือก่อนอื่นเลย มึงต้องเอา seed จากกูไปก่อน ว้าว เราก็ได้เมล็ด seed เอามาปลูกผักกันแล้วนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pumpkin Panic เป็นเกมปลูกผัก แล้วก็แน่นอนว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างชิลเลย เพราะว่าเราจะได้ปลูกผักอย่างสบายใจ รดน้ำ แล้วก็รอผักโต ระหว่างนี้เราก็ไปตักน้ำเพิ่มอะเฮือ อะเฮือถ้ามึงอ่ะต้องการได้น้ำเพิ่มอ่ะมึงก็ต้องไปบ่อน้ำแล้วมึงก็ต้องกด F เพื่อทำการเติมน้ำโอเคผมรู้แล้วครับ ว้าวเมล็ดพืชโตแล้วเราก็ปลูกต่อเลย โอเค ปลูกเสร็จแล้วก็เติมน้ำนี่สินะวิถีของชาวไร่อ่ะ อะเฮือถ้ามึงต้องการอัปเกรดมึงก็ต้องกลับเข้าบ้านไป เพื่อทำการเพิ่มความสามารถของตัวเองโดยการใช้เงินจากการปลูกผักนะครับผม โอเค แล้วก็ต้องรดน้ำกันต่อ แล้วก็รอผักโต ระหว่างรอผักโตแล้วก็ไปเติมน้ำ อะไรกัน เกมนี้ค่อนข้างง่ายเลยนี่หว่า โอเค แล้วก็ต้องทำต่อไป ไม่มีอะไรมากเลยเกมนี้ ถึงมันอาจจะมีเงื่อนงำบางอย่างกัน ก็ต้องมาดูกันเลยนะครับ เอาละแล้วก็ปลูกผักมาสักพักหนึ่งแล้วนะ หวังว่า เราก็ตังเราก็เริ่มมาแล้ว เฮ้ยนี่มันเสียงอะไรกันน่ะ รีบไปซ่อนเร็ว วิ่ง เหมือนว่าจะมีตัวอะไรบางอย่างมา เฮ้ย นั่นมันตัวอะไรกันน่ะเฮือนี่อย่าบอกนะว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมปลูกผักธรรมดาแล้วอ่ะ ให้ตายสิ ตอนนี้เรามีเงินซื้ออะไรก่อนดี ซื้อเมล็ดใหม่แล้วกันนะ แล้วก็ตามด้วยผลผลิตที่ดีขึ้น แล้วก็การเติมน้ำที่เร็วขึ้น แล้วก็บรรจุน้ำได้มากขึ้น โอเค ตอนนี้มันน่าจะไปแล้วเหรอนะ หวังนี้แล้วก็ ไปเติมน้ำกันก่อนเลย เอาละตอนนี้เราได้เมล็ดพันธุ์ใหม่แล้ว ซึ่งเมล็ดพันธุ์ใหม่ก็น่าจะมีราคาที่ดีกว่า เราไปทุ่มเวลาให้กับเมล็ดพันธุ์อันนี้กันเถอะ ส่วนอันเก่าน่าจะเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่า เราต้องการที่จะ ให้ตังค์มันออกเร็วๆที่สุดนะครับผม เออ นี่ถ้ามีเวลาก็ไว้อันเก่าก็ได้ อะประมาณนี้ การทำสวน ในไร่แห่งนี้ค่อนข้างที่จะเงียบเหงา แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็มี เจ้าตัวประหลาดนั่นเป็นอยู่เป็นเพื่อนนะ อย่างน้อยก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับผม เราก็รอพืชผลโตนะครับ โตแล้วก็เก็บเลย โอเค เราได้เงินมาแล้ว แล้วก็เอาทุนไปต่อยอด ซื้อถุงเพิ่มแล้วกันนะครับผม แล้วก็ ตังดีขึ้น เติมน้ำไวขึ้น โอเค ประมาณนี้ จะว่าไปช่วงนี้ก็ค่อนข้างสงบดีนะเนี่ย ว้าว พูดไม่ทันขาดคำ เหมือนจะมีเสียงอะไรบางอย่างมานะครับผม ดูซิตัวอะไรมา เหมือนว่าเจ้าตัวประหลาดนั่นจะมาอีกแล้วสินะ ให้ตายสิ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ซื้อเมล็ดพันธุ์ต่อ โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บพืชพันธุ์ของเราแล้วสินะ Follow my song อ๋อเหี้ยที่มันตัวตลกกันเหรอเนี่ย ให้ตายสิ ฉันไม่มีเวลามาติดตามเพลงของนายหรอกนะ เพราะฉันต้องปลูกผักเพื่อผลผลิตที่ดีขึ้นน่ะนะ ก็ต้องเข้าใจกันด้วย ตัง วิ่งเร็วสักหน่อยมา จะว่าไปหน้าจอก็เริ่มมืดแปลกๆอย่าบอกนะว่า ใกล้มืดแล้วสินะ เหมือนว่าเราต้องทำฟาร์มท่ามกลาง ความมืดอันนิรันดร์ และเหมือนจะมีเสียงบางอย่าง บรรยากาศก็ค่อนข้างจะว้าเหว่เลยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่ปลอดภัยสำหรับเรา ผมได้ยินเสียงเพลง ผมต้องตามเสียงเพลงนั่นไปก่อน เจ้าไปเสียงเพลงนั่นดังมาจากทางไหนกัน นี่มันเจ้าตัวตลกนี่นะ ว้าว ฉันได้ลูกโป่ง มาด้วย เหมือนว่าลูกโป่งนี้จะมีบางอย่างสำคัญกับตัวฉันสินะ ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียง มันมาแล้วครับ มันมาแล้ว เจ้าตัวนั้นอีกแล้ว ไปแล้วเหรอ มา ซื้อน้ำมันตะเกียงสักหน่อยครับ โอเค ดูเหมือนมันยังไม่ไปนะครับผม รอ รอต่อไป โอเค ทำสวนต่อครับทุกคน อ้าว ได้ยินเสียงดนตรีอีกแล้ว ดังจากทางนี้เหรอ นี่มันเจ้าตัวตลกนี่ โอเค ฉันให้ลูกโป่งไปเลยแล้วกันนะ ระหว่างนี้ก็ได้ผลผลิต ซื้ออะไรต่อดี ผลผลิต เงินเพิ่มขึ้น วิ่งเร็วขึ้น น้ำเร็วขึ้น น้ำมันตะเกียง อ้าว ในที่สุดก็เช้าแล้วสินะ ให้ตายเสีย จะว่าไปข้างล่างมีอะไรเราลองไปดูกันก่อนดีกว่านะ นี่มัน อ๋อ ต้องการของสินะ แล้วก็นี่ เฟือง4อัน เดี๋ยวนะ นั่นแสดงว่าเราต้องออกจากที่นี่สินะ เจ้ากวาง ทำไมเจ้าเดินตามข้าล่ะ ฉันรู้นะว่าเจ้าน่ะ มาทำอะไร เพราะฉะนั้น ข้าจะไม่อยู่ฮะ ข้าจะไม่อยู่ใกล้เจ้าเป็นอันขาดเลยเจ้ากวางน้อย โอเค ซื้อ ผลผลิตแล้วก็อะไรต่อดี ผลผลิตเยอะมากขึ้น เก็บน้ำ เดี๋ยวนะ เจ้าตัวนั้นมาอีกแล้ว ผมได้ยินเสียง เสียงของดนตรี อันน่าพิศวงนั่น ผมต้องยืนรอหน้าประตูแล้วรอมันมาก่อน โอเคแล้วก็เข้าไป เทียงในบ้านก็ถ้าเกิดว่าดับ ครบ3อันแล้วมันจะมีตัวอะไรบางอย่างโผล่มา ผมรู้แล้วนะ ไม่ต้องย้ำผมหรอก ผมผ่านมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้น ผมจะต้องรอดออกไปให้ได้ เพื่อการนั้นแล้วผมจะต้องปลูกผักต่อไป Let's go dude เจ้ากวาง เจ้ามันจะมาขัดขวางการปลูกผักของฉันไม่ได้นะเจ้ากวางน้อย เจ้ากวาง อย่าทำอย่างนั้นเลยนะ มันไม่ดีหรอก เชื่อสิ ฮ่าฮ่าฮ่า ผมรู้ ทำอะไรผมไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่า เอาละ ดูเหมือนว่าเจ้าเหรียญนี่จะสามารถซื้อสกินได้สินะ แต่ว่าผมไม่ต้องการ จะว่าไป เราก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย ซื้อแปลงใหม่เลยดีไหม หรือว่าค่อยซื้ออันสุดท้ายทีเดียวเลย ตอนนี้เงินเราค่อนข้างฟูเลยทีเดียวนะครับ ซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วก็นี่ด้วย อุ้ย เกือบโดนเจ้ากวางเล่นแล้วให้ตายสิ เอาละก็ต้องปลูกเจ้าแปลงนี้ต่อไป อย่านะ โอ้ค่อนข้างรวยเลยแปลงนี้ ขาย ตอนนี้เราก็ได้แปลงใหม่แล้วเราจะทุ่มเงินทั้งหมดให้กับแปลงใหม่ ซึ่งระหว่างนี้ก็จะมีตัวโอ้โห กวางดักหน้าปากซอย แถมเจ้าตัวนั้นมาอีก เจ้าคง ไม่ตายสิ ชีวิตช่างลำบากเหลือเกินกับการปลูกผัก ท่ามกลางสัตว์ประหลาด อะเฮือ โอเคตอนนี้เราก็ได้แปลงใหม่แล้วโอ้ย เกือบโดนกวางดักตบให้ตายสิเจ้ากวางนี้ช่างเหลี่ยมจริงๆอะ อย่านะเว้ย ฉันจะปลูกผักแปลงใหม่ของฉันน่ะเพราะฉะนั้นอย่า ได้แม้แต่จะคิด เชียว เจ้ากวางน้อย โอเค เจ้ากวางอย่า มันเข้ามาแล้ว ฮ่าให้ตายสิ นี่ก็เริ่มมืดแล้วสินะ อืมระหว่างนี้ของเราครบยังนะ ยังไม่ครบอีกแล้วเนี่ย มืดจนได้เจ้ากวาง นี่ก็คืนที่สองแล้วสินะ หวังว่าคืนที่สองจะไม่มีตัวอะไรมาเพิ่มนะครับ เพราะแค่นี้ก็จะตายกันอยู่แล้วอะ เจ้ากวาง เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะเฮ้ยตายสิ เติมน้ำอยู่ดีๆอย่านะเว้ย รู้สึกไปเองหรือเปล่า รู้สึกว่าคืนนี้มันจะดุขึ้นนะเนี่ย ว้าวผลผลิตนี้ค่อนข้างรวยเลยใช้ได้เลยนี่หว่า โอเคเราได้เงินเยอะเกินไปแล้วล่ะ หาอะไรซื้อก่อนแล้วกัน ผมระแวงเจ้า กวางตัวน้อยมันจะมาดักตบผม เงินเยอะขนาดนี้ขออนุญาตซื้อเช่านี้ก่อนแล้วกันนะ เพลงมาอีกให้ตายสิ มันตะเกียง ผลผลิต ต้องรีบหาเพลงก่อนที่มันจะหาย อ๋อดูเหมือนว่าสถานการณ์เราค่อนข้างที่จะแย่แล้วสินะ เพราะว่าอะไรเหรอ เหตุการณ์ต่อจากนี้ ผมจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ มันคืออะไร แล้วตัวนั่นมาอีก ไอ้บ้าเอ้ย ชีวิตฉันกำลังรวยแล้วแท้ๆ การซื้อ พวกนี้ก็ช่วยได้มากเหมือนกันนะเนี่ยให้ตายสิ ซื้อแปลงผัก เมล็ดซีด เฮ้ย เราทิกเกอร์เจ้ากวางไปก่อนแล้วกันนะ โอเคเราไปปลูกผักกันต่อเถอะ ผมได้ยินเสียงเพลง เจ้าตัวตลกนั่น มันต้องการลูกโป่งซึ่ง ฉันหาให้มันไม่ทันอ่ะ เอายังไงดีอ่ะ มันร้องไห้ด้วย ผมจะแอบอยู่ในบ้านแล้วมันจะมาหาฉันไหมเนี่ย เจ้าตัวตลก ได้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วยเถอะ ฉันยังไม่อยากตายตอนนี้อ่ะ เฟืองอันแรก แล้วก็ เมล็ดซีด เฮ้ย โอ้